พี่น้องครับ พี่น้องมาเบิ่งสกิลการทอดไข่ของผมครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ เทจวดลงครับพี่น้อง เบ้ย ฝีมือระดับเชฟพู้นเด้พี่น้องนี่ พู้นแหละพี่น้อง นี่เบิ่งวิธีการพลิกนะครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูนะครับ คิดอยากทอดไข่ใส่ผักขาครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับย่างไปเอาผักขาครับพี่น้อง อันนี้เป็นข้างๆหมู่บ้านนะครับผม มันสิเป็นทางย่างมาทางหลังนะครับพี่น้อง หลังหมู่บ้านนะครับ มันก็สิมีต้นผักขาอยู่นี่พี่น้องนะครับ ก็สิมีพวกต้นกล้วยต้นหยัง อันนี้ผมบ่ได้มาลักของเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใดสิกินสิอิหยังกะมาเก็บเอาเลยนะครับผม นี่ก็ทั้งต้นกล้วยทั้งหยังล่ะครับพี่น้อง แถวโซนทางหลังนี่ครับผม เขาเจ้าก็ปลูกไว้ตามผู้เฒ่าบ้านเฮานั่นละพี่น้องนะครับ แขกไปไทมาผู้ใดอยากกินอยากได้ก็มาเก็บเอามาเด็ดเอาครับพี่น้อง อันนี้แมวผู้ใดบุอยู่ในพุ่มอันนี้ ข้อยตื่นเบิดพี่น้องเอ้ยนะครับ ว่าเขาเจ้าตัดต้นมันออก บัดทีนี้ก็มีคนเก็บไปแหน่แล้วล่ะครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็ป่งขึ้นมาใหม่หน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ ก็พอได้อยู่ครับผม นี่ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง อันนี้ขนาดว่าแบบต้นมันแทบสิบ่มีแล้วพี่น้องนะครับ มีแต่ใบแบบแก่ๆนะครับ ผมก็มาเปิดหานะครับ ก็ยังพอมีอยู่พี่น้องนะครับ นี่ประมาณนี้ครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับผม หลังจากนั้นนะครับ พอมาฮอดเฮือนเฮาก็เอามาทำการล้างซะก่อนนะครับ ล้างดีๆพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ต่ำนะครับผม นี่แบบนี้เลยครับ พอล้างแล้วผมก็สิมาหั่นนะครับ มาซอยๆๆน้อยๆพี่น้อง มันค่อยสิบ่แบบ สิบ่แข็งแล้วก็สิบ่หย่ำยากครับผม ค่อยสิบ่หย่ำยากพี่น้อง นี่ ผมสิมาซอยๆๆๆน้อยๆแบบนี้เลยครับผม นี่ จั่งซี้ล่ะครับ นี่ ได้ไข่มา มื้อนี้ซื้อไข่มาสี่หน่วยพี่น้อง ตอกลง ตอกหน่วยแรกมันคือเป็นแบบ เป็นน้ำโหลงเหลงไหมครับพี่น้อง คือจั่งมันสิเน่านี่ล่ะครับพี่น้อง ผมก็เลยสิทอดเบิดนะครับ ตอนแรกผมว่าสิทอดจักสองหน่วยนี่แหละพี่น้อง ก็ตีตีตีแบบนี้ครับ ไข่มันอากาศก็ร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ร้านค้าเขาเจ้าซื้อมาไว้โดนจั่งซี้ล่ะครับ มันก็สิเน่าง่ายนะครับพี่น้อง อันนี้ผมเอาไว้ย้านมันเน่าครับพี่น้อง ผมก็เลยแบบใส่เบิดสี่หน่วยเลยนะครับ มาทำการปรุงรส ผมสิใส่น้ำมันหอยครับ แล้วก็น้ำปลากับผงชูรสส่ำนี้ครับพี่น้อง รสดีผมเบิดครับพี่น้อง ผมก็เลยบ่ได้ใส่นะครับ ก็สิใส่เป็นน้ำปลากับชูรสแทนนะครับ ถ้าผู้ใดใส่น้ำมันหอยนี่สิบอกเลยพี่น้องแบบแซ่บนะครับผม ทอดไข่ ไข่เจียวนี่ผมสิบอกให้เลยแซ่บอีหลีครับพี่น้อง นี่น้ำมันเฮาเดือดเรียบร้อยแล้วครับ เทจวดบึ้มลงไปเลยครับพี่น้องครับ นี่ประมาณนี้เลยครับผม แรกๆใส่ไฟแฮงนะครับ ก็เอาไข่หยดลงเบิ่งครับพี่น้อง พอมันเริ่มได้ที่ก็เทจวดบึ้มโลดพี่น้อง แตะ แตะ แตะเบิ่งนะครับ พอมันเริ่มแบบว่าสิเป็นแผ่นนั่นแหละพี่น้อง เฮาก็ซ้อน ซ้อน นี่ ปิ้นเบิบครับพี่น้อง เบ้ย อันนี้บ่ได้ไหม้นะครับผม บ่ได้ไหม้เด้อพี่น้อง อันนี้มันสิเป็นแบบสีของน้ำมันหอยพี่น้อง เวลาเฮาเอามาทอดมาหยังมันสิเป็นแบบนี้ ประมาณนี้เลยครับผม พอสุกแล้วเฮาก็มาตั้งโต๊ะกินข้าวครับพี่น้อง นี่ เหงื่อก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน แม่บ้านทางหลังเพิ่นเอาพัดลมมาตั้งให้นะครับ เพิ่นบ่ทันได้กินดอกพี่น้องนะครับ ผมกินก่อนครับพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานบ้านอยู่พี่น้องนะครับ กวาดบ้านกวาดหน้าบ้านนี่แหละพี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ปั่นผ้าครับมื้อนี้ครับ เลิกการเลิกงานมาพี่น้อง นี่แหละครับ มากินข้าว เฮ็ดแนวกินง่ายๆ กินครับพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนแฮงอีหลีพี่น้อง ซัดเข้าคำบักใหญ่นะครับผม มาครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อครับผม ผู้ใดที่เลิกการเลิกงานนะครับ ยังบ่ทันได้มีแนวกินก็มากินทอดไข่ใส่ผักขานำผมนะครับผม นี่ แบบกิน อันนี้เป็นแจ่วปลาแดกพี่น้อง ตำไปโรงงานตั้งแต่มื้อวานนี่แหละพี่น้องนะ ก็เหลือกลับมาก็ได้กินอยู่พี่น้องนะครับ นี่มันเข้ากันอีหลีครับพี่น้องครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องนะครับ กินแล้วผมก็สิได้อาบน้ำนอนล่ะครับผม แม่บ้านเพิ่นก็ตากผ้าพอดีครับ สวัสดีครับ